สวัสดีครับผมแบงค์นะครับจากเพจมนุษย์แว่นนะครับวันนี้ครับแบงค์จะมาเปรียบเทียบให้ดูระหว่างเลนส์ออโต้นะครับแล้วก็เลนส์ย้อมสีนะครับสองอันนี้แตกต่างกันยังไงมีข้อดีต่างกันยังไงบ้างเรามาดูคลิปนี้กันครับ โอเคครับเรามาถึงอันแรกนะครับคือเลนส์ออโต้ที่แบงค์ใส่อยู่นะครับก็คือเลนส์ Blue Block Auto นะครับ Blue Block Auto คืออะไร Blue Auto คือเวลาอยู่หน้าจอคอมหน้าจอมือถือหรืออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆอะครับเขาจะช่วยในเรื่องของป้องกันแสงสีฟ้าป้องกันการล้าของตาแล้วก็ป้องกันในเรื่องของการแสบตานะครับตัวตอนกลางวันนะครับเขาจะช่วยในเรื่องของการกรองแสงแล้วก็ทำให้เราไม่รู้สึกว่าปวดตาแสบตาหรือว่าปวดหัวนะครับส่วนตัวนี้ครับเวลาเราออกแดดอย่างเช่นตอนนี้นะครับแบงค์มาอยู่กลางแจ้งเนาะก็รู้ว่ามีละอองแดดมันอาจจะไม่ได้ร้อนมากนะครับแต่มีละอองแดดมีค่า UV มันก็เลยจะเปลี่ยนเป็นเทาดำครับแต่ถ้าแบงค์ออกแดดเลยมันจะค่อนข้างดำขึ้นเรื่อยๆมันเป็นออโต้มันเรียกว่าออโต้นะครับข้อดีของมันคือเวลาเราอยู่ในร่มแล้วก็ถนอมสายตาได้ด้วยแล้วก็เวลาออกแดดเราก็รู้สึกว่าตาเราจะไม่ได้หยีแบบเวลาเราถอดมามันจะหยีแบบนี้ครับแต่เพราะมันรู้สึกแสบตาไปหมดแต่เวลาเราใส่ออโต้มันจะช่วยในเรื่องของคลายในเรื่องของกล้ามเนื้อตาด้วยครับถ้าใช้ในการขับรถกลางวันนะครับเวลามีแดดมาจริงๆแล้วรถเราอ่ะมันจะมีพวก UV ป้องกันอยู่มันเลยไม่ปรับนะครับแต่เมื่อไหร่ที่ออกมา outdoor เมื่อไหร่ออโต้จะค่อนข้างปรับแบงค์คิดว่าตอนนี้มันเป็นข้อดีนะครับสำหรับใครที่อยากถนอมสายตาปวดตารู้สึกว่าเป็นไมเกรนออโต้ตัวนี้ครับจะช่วยในเรื่องของการถนอมสายตาแล้วก็การมองเห็นที่ดีขึ้นครับส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นในเรื่องของแว่นกันแดดแล้วก็มีค่าสายตาครับมันคือการย้อมสีเลนส์นวัตกรรมใหม่นะครับแบงค์รู้สึกว่ามันตอบโจทย์มากๆเลยไม่ว่าจะเป็นการขับรถหรือไม่ว่าจะเป็นการออกแดดหรือไปทะเลนะครับหรือไปในที่ที่รู้สึกว่าเราต้องหยีตาบ่อยๆเลนส์ออโต้ตัวนี้มันอาจจะไม่ได้แบบเข้มที่สุดนะครับหรือว่ามันอาจจะยังแบบไม่ได้เข้มหรือ soft ตาที่สุดนะครับแบงค์ก็เลยคิดว่าแบงค์ตัดตัวนี้มานี่เห็นไหมครับสิ่งที่แบงค์ใส่ทุกวันนี้อยู่คือเป็นเลนส์ย้อมสีเทาดำครับแล้วก็มีค่าสายตา 400-500 ด้วยเดี๋ยวแบงค์ใส่ให้ดูครับเวลาใส่ไปนะครับก็จะค่อนข้างสบายตาเวลามองไปไกลๆหรือมองไปแบบที่รู้สึกมีแสงเยอะๆนะครับอันนี้จะไม่ต้องหยีตาเลยเพราะว่ามันเหมือนกับแว่นกันแดดเลยเคยเจอไหมครับแต่ก่อนเราไม่มีนวัตกรรมเรียกว่าการย้อมสีบวกสายตานะครับใครที่มีสายตาเวลาใส่แว่นกันแดดนะครับเราก็ต้องหยีตามองไปเรื่อยๆเพราะเรามองไม่เห็นแต่ตอนนี้ครับไม่ต้องหยีตาแล้วแบงค์แนะนำคือย้อมสีเลนส์ครับแล้วก็มีค่าสายตาด้วยอย่างแบงค์เองสายตาประมาณ 400-500 ใช่ไหมครับเป็นการย้อมสีเลนส์แล้วก็ถนอมสายตาด้วยตัวเนี้ยจะใช้ขับรถได้แล้วก็ออกแดดจ้าๆได้โดยที่ว่าแบบเรารู้สึกว่าเรามองเห็นไกลๆหรือเวลาเรามองไปทะเลหรือมองไประยะไกลๆอะครับแสงที่มันสะท้อนน้ำหรือว่าเวลาขับรถมันจะมีเรื่องของพื้นน้ำอะครับอันเนี้ยจะหายไปโดยปริยายเลยแบงก์ก็เลยคิดว่า2ตัวนี้จะช่วยตอบโจทย์สำหรับตาของผู้ชายแล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงนะครับลองดูนะครับว่า ควรใช้แบบออโต้หรือควรใช้แบบย้อมสีแต่ถ้าแบงค์แนะนำแล้วแบงค์แนะนำเป็น2แบบเลยครับถ้าเราไปแบบออกทั่วไปทำงานทั่วไปเราอาจจะเป็นออโต้ได้ ออโต้แบบนี้ได้นะครับมันอาจจะไม่ได้เข้มมากแต่ถ้าเราไปทะเลหรือเราออกแดดบ่อยๆหรือขับรถบ่อยๆกลางแจ้งนะครับแบงค์ก็จะเปลี่ยนเป็นตัวนี้เนี่ยครับนี่คือแว่นในชีวิตประจำวันของแบงค์มีประมาณ2ตัวนะครับในการใช้ในเรื่องของการออกแดดแล้วก็ในการกรองแสงนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับแบงค์ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ แล้วพบกันนะครับ